สรุปตารางคะแนนยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พ.ย. หกสิบแปด การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่มีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันโดยจะไม่มีการแบ่งกลุ่มแต่จะใช้ระบบการแข่งขันแบบกึ่งลีกแทนทุกทีมจะแข่งทีมละ แปด นัดตามกลุ่มที่ถูกแบ่งแต่จะคิดคะแนนในตารางรวมโดยหลังแข่งขันกันไปครบทุกคู่ในโปรแกรมนัดที่ ห้า ปรากฏว่าลียองทีมดังจากฝรั่งเศสผงาดยึดจ่าฝูงหลังมี สิบสอง คะแนนขณะที่มิดทิลแลนด์ทีมมามืดจากเดนมาร์กและแอสตันวิลล่าก็มีแต้มเท่าจ่าฝูงแต่ประตูได้เสียเป็นรองสรุปตารางคะแนนยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ล่าสุด อันดับที่ หนึ่ง ลียองชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัด สิบสอง คะแนนประตูได้บวก เก้า อันดับที่ สอง มิดทิลแลนด์ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัด สิบสอง คะแนนประตูได้บวก เจ็ด อันดับที่ สาม แอสตันวิลล่าชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัด สิบสอง คะแนนประตูได้บวก ห้า อันดับที่ สี่ ไฟบวกชนะ สาม เสมอ สอง นัด สิบเอ็ด คะแนนประตูได้บวก ห้า อันดับที่ ห้า ราอันเบติสชนะ สาม เสมอ สอง นัด สิบเอ็ด คะแนนประตูได้บวก ห้าอันดับที่ หก เฟเรนวารอสชนะ สาม เสมอ สอง นัด สิบเอ็ด คะแนนประตูได้บวก สี่ อันดับที่ เจ็ด บราก้าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัด สิบ คะแนนประตูได้บวก สี่ อันดับที่ แปด ปอโต้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัด สิบ คะแนนประตูได้บวก สาม อันดับที่ เก้า เกงชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัด สิบ คะแนนประตูได้บวก สอง อันดับที่ สิบ เซลตาบิโก้ชนะ สาม แพ้ สอง นัด เก้า คะแนนประตูได้บวก สี่ อันดับที่ สิบเอ็ด ลินชนะ สาม แพ้ สอง นัด เก้า คะแนนประตูได้บวก สี่โดยจากทั้งหมด สามสิบหก ทีมจะคัดเอาทีมที่มีคะแนนดีที่สุด แปด อันดับแรกผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายส่วนอันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ จะต้องมาประกบคู่แข่งแบบเหย้าเยือนเพื่อหาอีก แปด ทีมผ่านเข้ารอบตามไป ส่วนทีมที่อันดับต่ำกว่าอันดับ ยี่สิบห้า จะตกรอบทันที